ก่อนได้ค่ะ อะไรคะ
ถามได้นะ
เอาอะไรบ้างครับผม
ตามหลังมาอยู่พี่นี้เรามา
เด็กได้
อะไรเพิ่มไหมจ๊ะ
ลิฟต์เขาเปิดไหมอ่ะ อะไรนะ ลิฟต์อยู่ไหน
ไม่มีแล้วค่ะไม่มี
หาอะไรจ้าดูได้ถามได้นะจ๊ะ
ไป เอ้า ไปผิดทางแล้ว
มันปกติเราเป็นเลขที่
เป็นอะไรบ้างคะดูก่อนได้จ้า หาอะไรจ้าดูก่อนได้นะจ๊ะ
พี่หาอะไรจ๊ะ
สอบถามได้จ้ะพี่ หาอะไรจ้าดูก่อนได้ก่อนได้นะ ดูก่อนได้ค่ะพี่หาเสื้ออะไรคะดูก่อนได้จ้า หาเสื้ออะไรจ้า
เลี้ยวซ้ายแม่เลี้ยวซ้าย ไปถ่ายหน่อยครับ คือผมไม่ได้ลงคลิปมาเมื่อนานแล้วครับ ผมไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้ว ผมไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วเนาะ แม่ ผมไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้ว ตอนนี้ผมจะลงครับ
ครับ โอ้ยัง
ยังครับ
นี่ทางนี้ลูก
550
เอาแม่ไปผิดทางเหรอ
ป้อนกินเลยไอ้ไปพี่
แม่ผมไม่ได้ลงคลิปมาตั้งนานแล้วอ่ะ ผมไปถ่ายให้เยอะๆหน่อย ผมไม่ได้ลงคลิปมาตั้งนานแล้วอะ
อะไรจ้า
คือผมไม่ได้ลงคลิป เฮ้ยเลี้ยวซ้ายก่อน แม่ครับ แม่ครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายอีกรอบเดี๋ยวเราไปถ่าย ไป มันปิด6 โมงเย็นนะ ให้ครบ8 นาทีนะแม่ พอดีผมไม่ได้ลงคลิป YouTube มาตั้ง
ไม่ต้องเยอะหรอก
กี่เดี๋ยว
ว่าเรากลับก่อนแล้ว ถ้าเธอเห็นลูกอมเธอเอา
ไปกลับได้ เขาปิดแล้ว โกดังเขากลับเลย ลงแค่นี้แหละลูก
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวรู้พวกมันแบน
ระวังชนคนรถไฟ เดินระวังลื่น